วัสดีครับ ผมแจ็คเชียงดาวนะครับ ผมแน่ลันนานะครับ วันนี้ก็มาพบกับธุรกิจการบินนะครับ ผมของอาจารย์น็อตนะครับ จอมทองเรามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ผมจะเป็นโรงจิ้งหรีดนะครับ อันนี้เป็นโรงจิ้งหรีด
อันนี้แบ่งเป็นเป็นสัดส่วนเนาะ
อ่าเป็นสัตว์เป็นส่วนคือบ่อพวกนี้เลี้ยงได้เป็นล้านล้านๆตัวเลยนะครับ ผม นี่ อาจารย์น็อตก็จะมีอ่าเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงแมลงวันนะครับ ผม หลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่ออนุบาลครับ ตัวนี้ได้ประมาณเจ็ดวันใช่ไหมครับอาจารย์น็อต
ครับผม
ประมาณเจ็ดวันนะครับ ตัวนี้นะ ตัวก็อาจจะเล็กนิดหน่อยนะครับผม พวกนี้ไม่ใช่ไข่ยุงนะครับ เป็นจิ้งหรีด
เป็นตุ๊เป็นตามนั่นแหละเขาค่อยหัว
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ให้อาหารครับผม
อันนี้เป็นอาหารคือแกลบเหรอครับผม
เอ่อ อาหารจิ้งหรีดนี่แหละครับ
อ๋อ เป็นอาหารจิ้งหรีดโดยตรงเลยนะครับ
โดยตรงเลยครับผม
อันนี้อายุประมาณกี่วันแล้วครับอาจารย์น็อตครับผม
อันนี้ยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวัน คือรับเราจะผลผลิตนี่ประมาณกี่วันครับ
สี่สิบวัน
บ่อตรงนี้เนี่ยเลี้ยงได้เต็มที่กี่ตัวครับจาน็อต
โอ้โห
ประมาณประมาณกี่พันตัว
น่าจะหลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นคือบ่อนี้ถ้าเอาออกก็ต้องวางเงินเป็นแสนเนาะ
อืม
อือหื
สี่ห้าพัน
อ สุดยอดต้นจากการเลี้ยงครั้งแรกยังไงครับเนี่ยหา เขาเรียกว่าหาข้อมูลการเลี้ยงยังไงครับเนี่ย
YouTube ครับ
อ๋อ เราศึกษาจาก YouTube เหรอครับผม
YouTube YouTube
คือยังมีแผนจะขายขยายแบบหลาย ๆ บ่อไหมครับ
มีมีครับมี
โอ้โห อีกหน่อยน่าจะไม่เล่นพระแล้วนะครับ เนี่ย น่าจะเลี้ยงแต่จิ้งหรีด
นะครับ สอบถามอาจารย์น็อตได้นะครับ
คือใครอยากได้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ผมติดต่อที่น็อตจอมทองได้นะครับ ผมถ้าเป็นคนเล่นพระด้วยนะครับผมอาจารย์น็อตจะ support เต็มที่นะครับ
ให้คำปรึกษาฟรี
ให้คำปรึกษาเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะตัวอ่อนไข่นะครับผมพวกแผงไข่พวกนี้นะครับ
ขนาดผมยังไม่รอดเลย
ผมถ้าอยากได้ต้องติดต่ออาจารย์น็อตจอมทองนะครับ
เปิดไฟ.